สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ ภาพวงจรปิดสามารถบันทึกภาพคนร้าย ใช้อาวุธปืน บุกชิงทองรูปพรรณภายในร้านห้างทองอโรรา สาขาห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี สมุทรปราการ ที่บริเวณชั้นหนึ่ง ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ที่เกิดเหตุภายในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี ห่างจากประตูทางเข้าด้านหน้าราว สามสิบ เมตร เจ้าหน้าที่เร่งสอบปากคำ นางสาวอภิสรา ด่านโนรา อายุ สี่สิบห้า ปี พนักงานขายทองให้การว่า ก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงเวลากำลังจะปิดร้าน ได้มีคนร้ายเป็นชาย สวมหมวกแก๊ปสีดำ ใช้ผ้าปิดปากสีขาว สวมเสื้อคลุมสีกรมท่าแถบขาว กางเกงยีน สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร กระโดดข้ามเข้ามาในร้านก่อนที่จะใช้ปืนจี้พร้อมกับกวาดทองที่อยู่ในตู้ โดยใช้เวลาก่อเหตุประมาณ ยี่สิบ วินาที ภายหลังเกิดเหตุ คนร้ายวิ่งออกหนีประตูด้านข้างห้าง วิ่งหลบเข้าไปในโรงเรียนสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังปิดล้อม แต่ยังไม่สามารถจับตัวได้ ส่วนคนร้ายกวาดทองรูปพรรณไปหลายเส้น น้ำหนักรวมประมาณ ห้าสิบบาท โดยใช้เวลาปฏิบัติการประมาณ ยี่สิบ วินาที ล่าสุด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานสุนัขตำรวจเร่งช่วยหาร่องรอยของคนร้าย สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ